สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านเดินทางไปยัง ตำบลเมืองทีค่ะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมชมปราสาทเมืองทีค่ะ โดยเราออกเดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไปทางทิศตะวันออก ประมาณ 16 กิโลเมตรตามเส้นทางสุรินทร์ศรีขอรภูมินะคะ เส้นทางหลวงหมายเลข 226 ค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงบ้านโคกลำดวน เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าวัดจอมสุทธาวาสค่ะ ปราสาทเมืองทีจะตั้งอยู่ภายในบริเวณของวัดจอมสุทธาวาสค่ะ ตามมาค่ะทุกคน เรามาถึงแล้วนะคะ วัดจอมสุทธาวาสค่ะ ข้างๆก็จะเป็นองค์ปราสาทเมืองทีนะคะ ปราสาทเมืองที เป็นปราสาทแบบเขมรที่ได้รับการดัดแปลงในสมัยหลัง เช่นเดียวกับปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทก่อด้วยอิฐฉาบปูนมีอยู่5หลัง สร้างรวมกันเป็นหมู่บนฐานเดียวกัน หลังหนึ่งอยู่ตรงกลางและอีก4หลังอยู่ที่มุมทั้ง4 ปัจจุบันเหลือเพียง3หลัง ซึ่งมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมไม้ 12 หลังกลางมีขนาดใหญ่สุด มีบันไดทางขึ้นทั้ง4ด้าน ตัวเรือนธาตุตันทึบไม่มีประตู เนื่องจากการดัดแปลง ส่วนหลังคาทำเป็นชั้นมี3ชั้น เลียนแบบตัวเรือนธาตุ ส่วนยอดบนหักหาย นับเป็นโบราณสถานเขมรอีกแบบหนึ่ง ที่นิยมสร้างคือมีปราสาทหลังกลาง เทียบเท่าเขาพระสุเมรุ และมีปรางมุมทั้ง4ตามความเชื่อในลัทธิศาสนาพราหมณ์ แต่ไม่พบจารึกหรือลวดลายทางศิลปะที่สามารถบอกว่าสร้างขึ้นเมื่อใด จากแผนผังและลักษณะทางสถาปัตยกรรมขององค์ปรางที่มีลักษณะผอมเรียว ปราสาทเมืองทีจัดเป็นโบราณสถานศิลปะลาว ที่มีการสร้างขึ้นโดยคนในชุมชนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในสมัยอยุธยา ราวพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 นักวิชาการได้สันนิษฐานอายุสมัยของโบราณสถานแห่งนี้2ประการคือ 1. พิจารณาจากลักษณะทางสถาปัตยกรรมขององค์ปราสาทที่มีลักษณะผอมเรียวและจากประวัติเมืองทีเมื่อสมัยอยุธยาตอนปลาย ปราสาทเมืองทีน่าจะสร้างและต่อเติมจากกลุ่มขอมและกูยที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้เมื่อปลายสมัยอยุธยาและได้พยายามพลิกฟื้นความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมในอดีต และข้อ 2 โบราณสถานแห่งนี้แต่เดิมเคยเป็นศาสนสถานของวัฒนธรรมขอมโบราณมาก่อน ต่อมาสมัยอยุธยาตอนปลายได้ถูกต่อเติมโดยกลุ่มขอมและกูยที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน ปัจจุบันปราสาทเมืองทีก็ยังคงเหลืออยู่เท่าที่เห็นนะคะ ทางราชการได้มีการนำเหล็กมาพยุงองค์ปราสาทไว้เพื่อมิให้ปราสาทล้มลงนะคะ จะได้เป็นที่ระลึกให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาเรียนรู้ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ